หากคุณเป็นชาวต่างชาติที่ต้องการเปิดบัญชีกับธนาคารกสิกรไทยต้องใช้อะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอบอกนะคะว่าเราจะต้องแบ่งชาวต่างชาตินะคะออกเป็น 3 ลักษณะค่ะนั่นก็คือสำหรับชาวต่างชาติที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะก็ให้ใช้หนังสือเดินทางพาสปอร์ตนะคะแล้วก็ตัวสำเนาทะเบียนบ้านค่ะก็สามารถใช้เอกสาร2ส่วนนี้ในการเปิดบัญชีได้ ส่วนสำหรับกรณีชาวต่างชาติที่มีใบอนุญาตในการทำงานให้ใช้หนังสือเดินทางก็คือพาสปอร์ตนะคะแล้วก็ใบอนุญาตการทำงานเช่นเดียวกันแต่ว่าใบอนุญาตการทำงานต้องมีอายุที่เหลือนะคะมากกว่า 3 เดือนนะคะถึงจะสามารถเปิดบัญชีกับทางธนาคารกสิกรไทยได้ ส่วนในกรณีต่อไปค่ะสำหรับผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตในการทำงานนะคะก็ต้องใช้เอกสารเยอะนิดหนึ่งนะหนังสือเดินทางพาสปอร์ตนะคะแล้วก็นำเอกสารสำคัญอย่างอื่นนะคะมาประกอบกับการขอเปิดบัญชีอาจจะประกอบไปด้วยเอกสารดังต่อไปนี้นะคะนั่นก็คือหนังสือรับรองที่ออกโดยสถานทูตนะคะหรือองค์กรระหว่างประเทศบริษัทได้รับการยอมรับจากธนาคารนะคะเพื่อยืนยันว่าคุณมีใบอนุญาตในการทำงานจริงนะใช้เอกสารสำคัญนะคะเป็นเอกสารที่ธนาคารของผู้ขอเปิดบัญชีในต่างประเทศส่งผ่านสวิฟต์แล้วก็บุคคลที่ทางธนาคารเชื่อถือได้อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารลูกค้าข้าราชการผู้บริหารบริษัทเอกชนต่างๆนะคะก็สามารถรับรองในการเปิดบัญชีได้แล้วก็สถาบันการศึกษาของรัฐและเอกชนนะคะซึ่งตั้งอยู่ในประเทศไทยที่ธนาคารเชื่อถือได้นะคะก็สามารถใช้ในส่วนของเอกสารสำคัญดังต่อไปนี้มาประกอบได้สำหรับบุคคลที่ไม่ได้มีใบอนุญาตทำงานนะคะหรืออาจจะอยู่ในระหว่างการรอใบอนุญาตทำงานนั่นเองนะคะสำหรับชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในไทยนะคะก็สามารถเปิดบัญชีได้ง่ายๆใช้เอกสารประกอบดังนี้นี่เองนะคะสำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ